ปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการทุกจังหวัดทุกอำเภอเดินหน้าช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบนะครับโดยเฉพาะห้ามไม่ให้เจ้าหนี้นอกระบบข่มขู่ลูกหนี้อย่างเด็ดขาดและให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดกับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้และข่มขู่ลูกหนี้ด้วยวิธีการต่างๆนานา โดยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอทั่วประเทศนะครับประสานงานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนรวมถึงทางตำรวจและหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ ออกตรวจสอบตรวจตาดูแลผู้ที่เป็นลูกหนี้นอกระบบในพื้นที่ต่างๆห้ามไม่ให้เจ้าหนี้มาทำการข่มขู่ลูกหนี้ด้วยวิธีการต่างๆนานา หากพบการกระทำผิดขอให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด รวมถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกหนี้และได้รับผลกระทบจากการทวงหนี้ด้วยวิธีการข่มขู่ท่านสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือที่ว่าการอำเภอ หรือโทรศัพท์ไปแจ้งข้อมูลได้กับทางตำรวจนะครับเบอร์191รวมถึงเบอร์ของทางศูนย์ดำรงธรรม1567สะดวกแจ้งทางไหนแจ้งได้ทางนั้นสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการทวงหนี้แบบผิดกฎหมายครับ